วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาปล่อยไอ้อู๊ดคืนสู่ธรรมชาตินี่ เดี๋ยวจะลองปล่อยน้องอู๊ดไปเลยนะครับถ้าน้องอู๊ดไปได้ก็ไปเลยไม่อยากเลี้ยงแล้วอ้วนเกินไปนะครับผม <laughs> อ้วนขนาดนี้ไม่อยากเลี้ยงแล้วไปอู๊ดหันหน้าไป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 ไหนก็ไปเนี่ยฝนกำลังลินเนี่ย เออไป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 ฝนกำลังลินไป ไปสู่ธรรมชาตินะอู๊ดนะ ไป ไม่ต้องกลับมาเอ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 ามึงกลับมาเพื่อเอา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  โอ้โห เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ยกูต้องเลี้ยงมึงต่อใช่ไหมเนี่ยไปไปเอาเอาเอาตายหญิงอู๊ดผู้น่าฉงฉานเฮ้ยสงสารมาทำไมเนี่ย น้องยื่นโอใช้ถ้วยมาแล้วกี่ใบและตอนเนี้ยตกทอดไปอยู่ที่ใครแล้วบ้างเรามาดูใบที่หนึ่งกันนะครับใบแรกของโอเนาะตอนนี้ตกทอดมาอยู่ที่เจ้าตือ โอ้โหพอดีตัวตือเลยใบที่สองนะครับผมคือใบที่อยู่ในรูปเนาะในรูปนั้นก็คือเมื่อหกเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ใบเนี้ยตกมาเป็นของเบียดอ่างเนาะใช่ป่ะเบียดอ่าง แหมทำหน้าตาเซ็งๆเบียดอ่างไม่ค่อยพอใจ <laughs> ส่วนใบที่สามคือใบปัจจุบันนะครับผมเนี่ย ยื่นโอยังไม่ตื่นเอามาถ่ายรูปถ่ายคลิปขนาดนี้ยังไม่ตื่นเลย <laughs> นี่แหละครับผมก็เอามาเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะเฮ้ยแต่ว่าถ้วยใบแรกของไอโออ่ะมันเคยไปอยู่กับไอ้ห้าวนะช่วงนึงแต่อยู่ได้ไม่นานนะไอ้ห้าวก็อยู่ไม่ไหวนะครับผมก็เลยต้องสละมาให้กับเจ้าตือแทนเจ้าห้าวก็ได้ถ้วยใบใหม่ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ทุกคน ดูป่ะ มามาดูพุงอูดอุ้ยอุ้ยอุ้ยอูดอย่าขัดขืนลูกกึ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 กเฮ้ยเฮ้ยอูดตลกจัง <laughs> แค่ดูพุงเนี่ย แค่ดูพุงอูดเฉยๆอุ้ย <laughs> มันกลมจังเลยวะลูกนะไอพุงละอ่าเดี๋ยววางอูดไว้ดีกว่า เราเนี่ยนี่ถึงคิวมึงเลยมึงขัดจังหวะมึงขัดจังหวะดูเลยดูพุงห้าว นี่ปาติโท <laughs> ต้องโดนแกล้งบ้างแล้วมึงนี่มึงมึนเกินไปแล้วฮะโอ้ยอะไรนี่โอ้ย อะไรนี่โอ้ยโอ้โหผิวเกินเฮ้ย โอ้โหโคตรเก่งนะฮะตีลังกานินจากบ <laughs> มาโอมาไม่ต้องไปสนใจมันขอดูพุงโอหน่อยโอ้ยเอาเอายกยากนะโอมันตัวใหญ่แล้วก็หนักด้วยนะมือเดียวค่อนข้างยากแหละดูดิอุ้ยอุ้ยโอโอใจเย็นโออย่าโดดนะโอนะเดี๋ยวตกลงไปขี้แตกนะ อ่าเฮ้ยนิ่งแล้วโอ้ยทรมานจังเลยคนไทยเนี่ย ปวดนิ้วปวดมือไปหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยโอ้โหยกอย่างอื่นไม่ได้นะคือต้องยกแบบนี้ไม่งั้นไม่ไหวนะครับผม ไม่เห็นพุงต้องขออภัยนะโอนะ <laughs> ก็เหมือนเดิมนะครับผมสี่สหายของเราอู้ไอโอเยี่ยวใส่ไอเบิ้มเฉยเลยนิสัยนั่น อู้ไอนี่ เอ้า แล้วไปเยี่ยวใส่เขาทำไมเนี่ยโอ้นิสัยดูดิดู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  นิสัยไม่ดี <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเยี่ยวโอ้หยุด อ่ะทีนี้เราจะเอา <laughs> ไม่ไหวแล้วผมว่า เทดีกว่าเนาะเดี๋ยวไอ้เบิ้มจะอ้วกแตกนะเพื่อนๆนะ นี่โอ้โหอ่ะออกมาออกมาเอ้ย ออกมาออกมา ออกมาออกมาไอ้เบิ้มวิ่งก่อนใครเลยรีบออกทันทีเลยโดนไอ้โดนไอ้โอเยี่ยวใส่นะ <laughs> เฮ้ยน่ารักเว้ยน่ารักมากเลยเพื่อนๆอ้าวอ้าวไอ้เจ้ายุเนาะเจ้าวทันยุเดินออกมาแล้วกับเจ้าเบิ้มนะเอ้าไอ้โอดีดเยี่ยวเต็มหน้าผมเลย โอ้โหเยี่ยวในน้ำประปาว่าโอ้โอ้โห ยิ่งพูดยิ่งทำมึงเนี่ย ดูไอ้อู๊ดนะ <laughs> ไอ้อู๊ดนิ่งมากเลยไอ้อู๊ดกลัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โห บอกเลย
ไม่ได้ไม่ได้นี่นิ้วพ่อโอ้ย เห็นเพื่อนๆชอบถามหาพี่เบิ้มนะครับว่าพี่เบิ้มหายไปไหนทำไมไม่ค่อยเห็นในคลิปเลยวันนี้พี่เกมก็จะมาเอาพี่เบิ้มมาโชว์หน้าโชว์ตาให้เพื่อนๆได้เห็นหน่อยนะครับเอ้ยพี่เบิ้มลุกอ้าวอ้าวเอ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่นิ้วพ่อเอ้ยมันอ่อนๆจะกิ้งแกลดนิ้วผมเพื่อนๆอุ้ยพี่เบิ้มมึงไปหืนมาจากไหนนี่ลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ยลุกขึ้นมาหน่อยโอ้โหหน้าตาโคตรโรคจิตเลยข่มขืนและยืนยิ้มมึงอย่าไปทำนิสัยแบบนี้ที่ไหนนะลูกอันตรายเป็นภัยสังคมแล้วมึงเนี่ยก็พ่อส่งนิ้วมาทำให้เบิ้มต้องยืนพิงแต่ว่าเบิ้มเป็นโรคจิตน่าชข่มขืนและยืนยิ้มเมื่อกี้พูดอะไรไปโอเคช่างเหอะถึงเราหล่อไม่มากแต่เรามีท่ายากเยอะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาให้อาหารน้องกบนี้นะครับโยนหนอนให้ยื่นโอ <laughs> ไอโอจะกินไอยุก็จะกวนเอาเอาเอาโอ้เอาเอาเอาเพิ่งได้ไปหนึ่งตัวนี่ดูความพยายามของโอนะเพื่อนๆนะความพยายามของมัน <laughs> เอาเอาให้ได้เด้อโอเด้อหนอนตัวเดียวเองอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เอาเอาโอเอา <laughs> เฮ้ยสรุปจะได้แดกปะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยหนอนตัวเดียวมึงยังจัดการไม่ได้เลยโอ้ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยมึง จากเหตุการณ์ทำความสะอาดบ้านให้เจ้าวทัญยุวันนี้เกิดเหตุอุบิเหตุเกิดขึ้นนะเพื่อนๆนะมาดูโอ้เกิดอะไรขึ้นกับมึงเนี่ย <laughs>
แต่ถ้าท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ เจ้าวทัญยุเนี่ยมันเก่งนะ มันพลิกตัวเองได้นะ ไม่เหมือนไอ้อู๊ดกับไอ้โอนะ ไอ้สองตัวนั้นพลิกไม่ได้นะ ต้องช่วยนะเพื่อนๆนะ
ก็ขอสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดีแล้วก็สุภาพสตรีแสนสวยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เจอกับอู๊ดนะครับผม นี่นะเออทำความสะอาดบ้านให้อู๊ดนะครับรออยู่นี่เด้ออู๊ดเดี๋ยวกูขัดบ้านให้มึงแป๊บนึง อันดับแรกก็เติมน้ำลงไปนะครับ ก็ขัดขัดทำความสะอาดได้เลย พอเรียบร้อยแล้วก็นี่นะครับ เติมน้ำลงไปหน่อย เราจะพาอู๊ดเนี่ยเข้าสู่บ้านแต่ก็ไม่ได้นะ คิดว่าจะพาอู๊ดเดินเล่นสักหน่อยนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้อู๊ดจะเดินให้ผู้ชมดูกันกี่ก้าวนะครับผมไปอู๊ด มา เดี๋ยวฉีดน้ำหน่อยเอ้ยเดินไปแล้วหนึ่งก้าวนะครับ นับก้าวได้เลย <laughs> เมื่อกี้เดินนะอ่ะอู๊ดอ่ะจริงจังแล้วอ่ะเดินหน่อยเดินหน่อยเร็ว อืมเนี่ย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 โอ้ยถ่ายคอนเทนต์อยากจะให้อู๊ดเดินให้ดูนะครับ แต่วันนี้อู๊ดขี้เกียจอู๊ดบอกโอ้เยี่ยวอย่างเดียวเลยเอาเอา ไม่น่าจะได้ดูนะดูทรงแล้วโอ้อะถ้าไม่เดินก็เก็บละปะอู๊ดไปพักผ่อนเลย
กบโหดเป็นอย่างไร ไปดูกันเด้อเพื่อนๆเด้อ อืม โอ้ยเสียงมัน โอ้ อืมไม่ธรรมดา โอ้ย อืมเอาอีกทีเอาอีกทีโอ้โหขนาดนี้เลยมึงเนี่ย
โอ้ โอ้ ดูนะ มันคึกนะ โอ้โอ้โอ้นี่โอ้โอ้โอ้ รถมาพอดีเลย ถ้ามันไปเนี่ยแปรแน่นอน ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมเห็นถามหาเจ้าวัฒนยุกันดีเหลือเกินนะช่วงนี้นะนี่ก็คือเจ้าวัฒนยุนั่นเองนะครับกับสโลแกนความหล่อไม่มีแต่ความดีน้อยกว่าเทพบุตรนิดนึงนะครับนี่เข้าไปอยู่ในถ้วยเหมือนไอโอเลยมึง <laughs> ก็มาขัดขัดถูถูบ้านให้เจ้าวัฒนยุกันนี่แหละนะครับทำความสะอาดเนาะวันนี้เนาะไม่มีอะไรเยอะนะครับผมนี่ขัดขัดถูถูกันเลยโอ้ยดูมันคือเจ้าวัฒนยุเนี่ยนะเพื่อนๆนะไซส์เดียวกันกับเจ้าโอเลยนะซื้อมาพร้อมกันนะเพียงแต่ว่าเจ้าวัฒนยุเนี่ยดูมันนะครับหุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าไอโอเยอะไอโอเนี่ยมันอ้วนนะครับอ้วนออกด้านข้างส่วนเอาไอ้วัฒนยุเนี่ยถ้าเทียบเป็นคนก็คือหนุ่มหล่อหุ่นดีได้เลยนะดูทรงมันดิโอ้ค่อนข้างที่จะเปรียวกว่าโอเยอะเนี่ยไอโอเนี่ยนะครับเดินได้สองสามเก้าแต่ไอเนี่ยเนี่ยโอ้กระโดดเก่งอยู่นะแรงค่อนข้างเยอะเนี่ยดูทรงนะครับผมจับค่อนข้างยากเลยนะโอ้โหโอ้โอ้โอ้นี่นะครับผมนี่ดื้อมากนะครับ <laughs> เข้าบ้านไปเลยมึง อุ้ยกล่องอะไร อุ้ยอะไรอยู่ในกล่องเปิดออกมา นี่ไง โอเองโอขี้ซะด้วยมึง <laughs> วันนี้นะครับเราจะมาทำความสะอาดกล่องให้ไอโอนะครับ โอ้โหอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย อืมวันนี้มึงไม่เข้าถ้วยมึงละโองั้นมึงรอกูอยู่ตรงนี้นะเออโอเคเดี๋ยวกูทำความสะอาดให้มึงแป๊บหนึ่งนะลูกชายนี่นี่นะครับผมขัดถูขัดถูเรียบร้อยแล้วก็ใส่นี่ของโปรดให้โอลงไปถ้วยนั่นเองนะครับ <laughs> มาดูโอโอ้โหเนี่ยไม่ยอมกินนะเราอ่ะอืมขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ อืมเอ้ามึงจะเดินไปไหนเนี่ย เอ้าเดินได้ครึ่งก้าวหยุดซะแล้วโอ้โอ้โอ้ยกว่าจะได้หนึ่งก้าวนะอืมนี่นี่นี่เคยเห็นคนเกาคางหมาคางแมวเคยเห็นคนเกาคางกบหรือเปล่าอะครับ <laughs> โอ้โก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  นี่สะออนนะเป็นตาสะออนหนังกบจริงๆเลยอ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> ไปก่อนนะเพื่อนๆนะ